ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจาน เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย สิบห้า มกราคม สองพันยี่สิบหก วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาในเช้าวันพฤหัสบดีครับ ลงสนามกันทั้งหมด เจ็ด คู่ครับ และ สาม คู่ที่ผมหยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องแดงในวันนี้ครับ คู่แรกอินเดียนาเพเซอร์เจอกับ Toronto แรปเตอร์ครับ คู่สอง Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ เจอกับทางด้าน Cleveland คาวาเลียและคู่ที่ สาม กระทิงดุชิคาโกบูลดวลกับ Utah แจ๊สตอน แปดโมงเช้า ไปกันที่คู่แรกครับ อินเดียนาเพเซอร์เปิดบ้านเกนบริดจ์ฟิลด์เฮาส์ต้อนรับการมาเยือนของไดโนเสาร์ Toronto แรปเตอร์ เจ้าบ้านเพเซอร์นำโดยแม่ทัพปาสกาลเซียแคมครับ เจฮัฟ จอห์นนี่เฟอร์ฟี่ เอนดรูเนมบัต แล้วก็แอรอนเนสมิธ โดย ห้า เกมหลังสุดครับเพเซอร์ชนะมา สาม เกมรวดครับ ผู้เล่นที่บาดเจ็บโอบี้ท็อปปิ้นกับเบเนดิกเมทูรินครับเป็นตัวทำเกมของทีมครับ ส่วน Toronto แรปเตอร์วันนี้จะนำโดยแม่ทัพอย่างเบรนดอนอินแกรมครับ จามาลเชด เอมมานูเอล ควิกลีย์ สกอตตี้บาร์นและคอลินเมเร่บอยส์ครับ ห้า เกมหลังสุดแรปเตอร์ชนะ สาม แพ้ สอง ตอนนี้ยังคงเหนียวแน่นอยู่ที่อันดับ สี่ ในสายตะวันออกครับสำหรับแรปเตอร์ผู้เล่นบาดเจ็บมีตัวสำคัญเซนเตอร์ตัวหลักอย่างจาคอบโพเทลแล้วก็อาร์เจแบร์เรตตัวแม่ทัพครับ วันนี้ก็มองแล้วก็น่าจะสูสีพอสมควรครับเนื่องจากแรปเตอร์เองก็ตัวไม่ครบและเพเซอร์ช่วงหลังตั้งแต่ได้แอรอนเนสมิธกลับมาร่วมทีมร่วมกับแอนดรูเนบาสถือว่าทีมมีทรงมากขึ้น วันนี้กัดฟันเลือกบาสรองอย่างเพเซอร์เจ้าบ้านแพ้คงไม่เกิน สามจุดห้า คะแนน คู่ที่ สอง การพบกันระหว่าง Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ เปิดเวลส์ฟาโกเซ็นเตอร์ ต้อนรับการมาเยือนของทีมอันดับ เจ็ด ในสายตะวันออกอย่าง Cleveland คาวาเลีย เจ้าบ้านซิกเซอร์วันนี้นำโดยมหาเทพโจเอล เอมบีไทริสแม็กซี่และพอจอร์จเป็น big three ของทีมครับ แต่ในรายของพอจอร์จกับโจเอล เอมบีต้องรอเช็ค day to day ครับ ผู้เล่นเสริมยอดเยี่ยมอย่าง วี เจ เอช คอม แล้วก็โดมินิกบาโลลงสนามครบ ห้า เกมหลังสุดซิกเซอร์ชนะ สาม แพ้ สอง ขึ้นมายืนอันดับ ห้า ในสายตะวันออกเรียบร้อย ส่วนทีมเยือนอย่าง Cleveland คาวาเลียครับนำโดย สอง คู่โดนแวนมิเชลกับดารุสกาแลนเสริมด้วยแซมเมอริล อีวานโมบลี แล้วก็เจ้าหัวฟูจาเรตอัลเลน ห้า เกมหลังสุด Cleveland ชนะ สอง แพ้ สาม ตอนนี้อยู่ในอันดับ เจ็ด อย่างที่ได้บอกไปครับ ผู้เล่นคนสำคัญที่ลงไม่ได้คือแม็กซ์ สตรูทแล้วก็ดีนเวด คู่นี้เทียบฟอร์มกันแล้วในช่วงหลังก็ต้องบอกว่าฟอร์มของซิกเซอร์มีความสม่ำเสมอมากกว่า วันนี้ได้เล่นในบ้านถ้าตัวครบก็น่าจะสามารถเอาชนะ Cleveland คาวาเลียได้ ไปกันต่อที่คู่ที่ สาม การพบกันระหว่างชิคาโกบูกระทิงดุดวลกับ Utah แจ๊ส โดยเจ้าบ้านบูนำโดยเทรโจนส์ครับไอแซคโอโคโร เอโยโดซันมู มัตเทียสบูเซลิส และแม่ทัพอย่างนิโคลาวูเซวิชยืนเซนเตอร์คอยบัญชาเกมรับ ผู้เล่นบาดเจ็บมีโคบี้ไว้กับโจสกิดดี้สองคนสำคัญครับ แต่ในรายของโคบี้ไว้ต้องเช็ค day to day ส่วนยูทาห์แจ๊สนำโดยแม่ทัพอย่างลารีแมคคเนนจูซืฟเนอร์กิชครับ เสริมด้วยเคยอนเต้จอชเป็นตัวถือบอลครับ มือยิงสามสเวียโตสลาฟมิไคลู แล้วก็มีโคดี้วิลเลียมส์เป็น small forward ดาวรุ่ง ห้าเกมหลังสุดแจ๊สชนะ สอง แพ้ สาม วันนี้จะขาดเควินเลิฟแล้วก็จอชเนียงครับ คู่นี้ก็ถือว่าเป็นบาสที่เกรดไม่ห่างกันมากครับ บูอาจจะได้เปรียบจากการเล่นในบ้าน แต่วันนี้มาเจอแจ๊สครับที่เกมรุกถือว่าดุดันเหมือนกันครับ เจอทีมระดับเดียวกันวันนี้ ถ้าต้องเลือกฝั่งก็ผมขอไปบาสรองอย่างยูทาห์แจ๊สดีกว่า วันนี้เป็นรองประมาณ สามจุดห้า แต้ม ผมมองว่าน่าจะสู้กับบูได้อย่างสูสี แพ้คงไม่เกิน สาม คะแนนครับ ทัศนะจารย์เจหน้าช่องแดง สาม คู่ คู่แรกชอบบาสรองอย่างอินเดียนาเพเซอร์ สามจุดห้า คู่ สอง ชอบบาสต่อฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ เบียดชนะ Cleveland ได้ และคู่ที่ สาม อยากให้หลีกเลี่ยงครับ แต่ถ้าอยากลงทุนไปยูทาห์แจ๊สแพ้ไม่เกิน สามจุดห้า คะแนน
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สอง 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 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ